ครัวคุณต๋อย ขอบคุณครับ ขอบพระคุณมากมากครับเร่เข้ามาครับเร่เข้ามานี่คือรายการครัวคุณต๋อย
ครับ
แล้ววันนี้จะสอนท่านทำอาหารอาหารที่จะสอนในวันนี้ถ้าใครที่รักเนื้อมาได้เลย เพราะว่าวันนี้มาจากร้านชามโอชา
เป็นไงล่ะ
เขาทำเมนูซึ่งชื่อว่าเกาเหลาเนื้อจัมโบ้สเปเชียลได้แบบมหัศจรรย์มาก คือเดี๋ยวทำไปเลยเดี๋ยวจะบอกท่านผู้ชม ยังไม่บอกราคา เดี๋ยวทำให้เสร็จเรียบร้อยถึงจะมาบอกว่าราคาเนี่ยชามเท่าไหร่ แต่ความอร่อยหรือความแตกต่างหรือการรักเนื้อของเขาเนี่ยมันดีตรงนี้ที่ผมชอบ เขาบอกเนื้อไทยก็ทำให้อร่อยเท่ากับวากิวได้
เอ้าเหรอ
เขาพูดอย่างนี้แล้วเขาบอกว่าเนื้อไทยมันอยู่ที่เราทำยังไง เราจะทำมันยังไงให้มันอร่อยได้ แล้วเราต้องคัดสรรยังไงต่างหากที่สำคัญ เรามาพบกับเขาเลย คุณเอกรสจินตมัยจากร้านชามโอชาครับ
พี่เอกสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่เอกสวัสดีครับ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 
เอกมา อยู่ตรงนี้เลย เอกครับร้านชามโอชาอยู่ตรงไหน
อยู่ต้นซอยวัชรพลเลยครับริมถนน
ต้นซอยวัชรพลริมถนน
เลยเสถียรธรรมสถานมานิดนึงเลี้ยวขวาอยู่ขวามือเลยฮะ
ครับผมก็คือไปปฏิบัติธรรมเสร็จออกมากินนี่เลย
นิดเดียว ใช่ครับ
เราไปกินนี่เลยก็ได้ไม่ต้อง
อ๋อเลยเลยฮะอ๋อโอเคนะครับได้เลยนะครับ เอกเป็นคนรักเนื้อ
ครับ ออกออกออกตัวไปก่อนเนื้อเราเนี่ยเป็นเนื้อ local ก็จริง
ใช่
แต่เป็นสายพันธุ์ไทยวากิว
ไทยวากิว
ครับ
อืม
ฟาร์ม from farm to table
From
คือเรา direct ไปที่ฟาร์มเลย
อืม
คุมเรื่องอาหารคุมเรื่องอะไรการกิน
อ๋อไปคุมเรื่องวัตถุดิบมาเลยจากตรงนู้น
ครับ ใช่ใช่เพราะฉะนั้น
ใช่ เขาทำแบบนี้เลย คือเป็นคนที่รักเนื้อ แล้วคิดว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าเป็นเนื้อไทยมันจะเป็นยังไง วากิวมันมีถามว่าอร่อยที่สุดในโลกอยู่ที่ไหนสำหรับผมอยู่ที่ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่น
วากิวแต่วากิวแบบญี่ปุ่นถามว่าแล้วเรามาทำเมนูอย่างนี้อร่อยเท่านี้ไหมไม่
อืม
ดูปากผมนะผมพูดจริงๆเลยไม่ มันนุ่มไป มันไม่ได้อย่างนี้
อ่าใช่
แต่พอมาเป็นเมนูแบบนี้ต้องเนื้อไทยวากิว
ครับสายพันธุ์ผสม
ใช่ไหม
ครับ
แล้วการเก็บเนื้อการที่บ่มเนื้อสำคัญมากๆ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังทีหลังละกัน มาดูก่อนเลยว่าเขาทำกันอย่างไร
ครับผม
นะครับ มาดูกันเลยนะฮะว่าเขาทำเกาเหลาเนื้อจัมโบ้สเปเชียลอย่างไรจากชามโอชา นี่คือร้านของเขานะครับ ที่บอกแล้วเข้าไปไงก็เห็นนะครับ หากันง่าย ๆ นะฮะร้านของเขาแล้วก็ น่านั่งอะนะฮะและนี่ก็คือตัว
วัตถุดิบ
ภรรยาวัตถุภรรยาเป็นวัตถุดิบเหรอครับ
หมายความว่าวัตถุดิบที่
อ๋อไม่ใช่อ๋อโอเค
ที่ร้านนะฮะ
โอเคครับ เริ่มต้นจาก
เราเริ่มเริ่มจากน้ำเราใส่ ห้าสิบ ลิตรนะครับ
ครับ
แล้วก็ ก่อนใส่เนี่ยเราใบเตยใส่ก่อนให้มันพอหอมพออะไรแต่หลัก
ครับ
ๆ แล้วเนี่ยเราจะใส่เดี๋ยวจะใส่กระดูกข้อวัว
ครับ
นะครับ
ตะไคร้ด้วย
ตะไคร้ด้วย ข้อวัวเนี่ยเพื่อให้คอลลาเจนจากข้อวัวไทยวากิวด้วยนะฮะให้คอลลาเจนเนี่ย
อ่ะ มันอยู่ในน้ำ
มันอยู่ในน้ำแล้วมันละลายแล้ว
ใช่
มันจะนุ่มและมีหอมและมีประโยชน์กับร่างกายด้วย
มันต้มไป สามสิบ นาที
ชั่วโมงครึ่งฮะ
ชั่วโมงครึ่งเหรอฮะ
อย่างน้อยนะฮะ
อ๋อเหรอ
ใส่ไปก่อนแต่เราใส่ตอนอุณหภูมิห้องก่อนนะครับ
อ่าฮะ
แล้วเราค่อยใส่อย่างอื่นที่หลัง
ครับ
เราจะมีเนื้อแต่ละชิ้นเนี่ยน่องแก้ว
อืม
เอ็นเนื้อตุ๋นเอ็นแก้วนะครับแล้วก็ตัวเนื้อตุ๋น
อืม อืมอืม อ่ะ
เนื้อตุ๋นเนี่ยเราเอามาจากทั้งเอ่อเซอร์ลอยวากิว
เข้าใจ
ที่หั่นมาจากสเต็กที่เขาแต่งแต่งสเต็กอ่ะ
แต่เรามาเอาทำไอ้นี่เออ
อ่า มาทำ
นี่
เอามาทำก๋วยเตี๋ยว
แล้วมาห่อด้วยผ้าขาว
ห่อผ้าขาวก่อน
อย่างนี้
นะครับใช่ใส่รากผักชีด้วย
รากผักชีนี่ใส่เป็นรากบัลเลอร์เทอร์ลงไปอย่างนั้นจริงนะแล้วก็มีข่า
ใช่ครับ ข่าใช่
นะครับนี่น้ำนะฮะน้ำนะเฉพาะน้ำแล้วก็ตามด้วยผง
ครับ ผมพะโล้นิดหน่อย
ผงพะโล้นิดหน่อย
พอพอหอมพออะไรนิดหน่อย
นะครับ นี่ครับ
นะครับเครื่องเครื่องยาจีนนิดหน่อย
แล้วก็เครื่องยาจีน นะฮะ
เราจะไม่ใส่เยอะเพราะว่า
เดี๋ยวมันจะไปกลบรสเนื้อหมดเลย
ใช่ครับใช่เพราะเนื้อให้เนื้อดี
เนื้อสันในนะฮะบด
สันในปั่นเนี่ยคือสูตรสำคัญมากเพื่อให้น้ำเข้มข้น
ท่านผู้ชมเอาเนื้อสันในปั่นนะบดอย่างนี้เลยแล้วใส่ลงไปในน้ำ
ครับ ครับ ครับ
น้ำมันจะเป็นเนื้อสันในเลย
ย่ามังย่ามังกรนิดหน่อย
ย่ามังกรอีกนิดนึงอีกห้าสิบอย่างอื่นอีกยังมี
ห้าสิบกรัมครับ ครับกระเทียมดองใช่
กระเทียมดองอีกนะครับ
ครับ
แล้วก็
น้ำไทยแดงนี้นิดหน่อย
น้ำตาลทรายแดงอีกนิดนึง
ครับเพราะว่าเนื้อจริงๆแล้วอ่ะมันจะหวานของมันเองอยู่แล้ว
ครับแล้วก็ตามด้วย
ซีอิ๊วขาวร้อยซีอิ๊วขาวสองร้อยกรัมซีอิ๊วดำร้อยกรัม
ครับ ครับ
นะครับ
นี่ฮะ ใส่ลงไปในนั้น แล้วก็
ผงน้ำผงผงน้ำตกนิดหน่อย
ครับนี่ แล้วก็ตามด้วย
เกลือ
เกลือ
นะครับ
นะครับใส่ลงไป
อ่าแล้วคราวนี้เราเตรียมที่เราเนื้อพรีพรีเมียมทั้งหลายแหล่ห่อไว้เนี่ยใส่เข้าไป
แล้วจึงเอาเนื้อ ที่ห่อไว้เมื่อกี้ ใส่ลงไป
ครับ
นี่ครับเคี่ยวนานประมาณ
อีกชั่วโมงครึ่ง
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 ครับเพราะฉะนั้นน้ำนี่ล่อไปสามชั่วโมงแล้วนะฮะถูกไหมฮะ
ชั่วโมงครึ่งถึงชั่วโมงครึ่งถึงสามชั่วโมงแล้วแต่แล้วแต่ที่เราจะนั่น
น่าลาน่าลานะฮะแล้วได้เนื้อนี่ออกมาอย่างชั่วโมงครึ่งเป็นอย่างนี้แหละครับ
อ่า นะครับ นี่
เดี๋ยวเรามาเลือกเอาฮะท่านผู้ชมเป็นส่วนๆคราวนี้เวลาจะทำ
การแต่งแต่งจานเราก็ลวกผักบุ้งสดๆนะครับ
ครับ
เราก็ใส่ในพื้นพื้นจานก่อน
ใส่ลงไป ครับ
เราก็หยิบชิ้นเนื้อเนี่ยต่างๆที่ตุ๋นไว้นะครับ
ครับ
เอ็นแก้วเอ็นเอ็นเนื้อตุ๋นส่วนดีๆนะลวกอีกทีหนึ่งเพื่อให้เป็นความร้อนใส่ลงไป
เข้าใจเอาไปลวกอีกทีหนึ่ง ใส่ลงไป ครับ
นะครับเรามีเรื่องหลากหลายแต่ไฮไลท์อยู่ตรงนี้เดี๋ยวไฮไลท์เราจะเห็นว่า
ครับ นี่ฮะ นี่ฮะลูกชิ้นเนื้อ
หลังหลังจากลูกชิ้นแล้วปุ๊บเนี่ยเราจะมีเนื้อเนื้อที่เป็น premium grade ที่เป็น dry age สี่สิบห้า วันนะพวกสันสันคอก็ได้
นี่ อืมอืม
หรือจะเป็น rib eye ก็ได้หรือจะเป็น
ครับ
shoulder เป็นไหล่อะไรได้หมดนะครับแล้วลูกค้าสามารถเลือกได้ว่าจะให้อันนี้อีกไฮไลท์หนึ่งเนี่ย
ครับผม นี่พริกปอกย่าง
หรือพริกบ้านอีสานเรียกพริกบ้านเอาไปย่างหอมๆนะฮะ
ใช่ อ่าแล้วใส่ลงไป
แล้วแล้วเราจะกินข้างนอกหรือใส่ก็ได้แล้วเราเขี่ยกับกะปิแล้วทานเข้าไป
ฮะ เออ
แล้วซดน้ำซุปกับเนื้อตามไปเนี่ย
เออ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 
มันจะเป็นสูตรอีสานบวกเวียดนามอร่อยมากๆนะพริกไทยพอหอมใช่กระเทียมเจียวกระเทียมเจียว
เออเออแล้วก็ใส่พริกไทยลงไปแบบนี้แล้วตามด้วย กระเทียมเจียว
ครับ
นะครับเป็นอันเสร็จสิ้นกระบวนการ
อ่านี่คือชามโอชา special น้ำข้น
เกาเหลาเนื้อ จัมโบ้สเปเชียลน้ำข้นครับ
โอ้โอ้
โอ้โหตายฮะตายฮะ
โอ้ตรงตรงไอ้น้ำต้มนั่นก็ท้อแล้วนะ
ครับอืม
โอ้โห
เอาเป็นว่าดูเสร็จแล้วอ่ะไม่ทำหรอกครับ
ไม่ทำ
แต่เอามาให้ดูว่าจริงๆเขาทำกันอย่างไรแล้วมันอร่อยอย่างไร ท่านผู้ชมครับเวลาที่เนื้อเมื่อกี้เอาไปต้มไปเสร็จแล้วชั่วโมงครึ่งอะไรตามเนี่ยมันจะออกมาเป็นอย่างนี้ฮะ
สี
เสร็จแล้วเรามาหั่นให้เรียบร้อยถูกไหมคะ
ครับ
ตามคำของเราเนี่ยตามคำว่าจะเป็นคำไหนใส่อะไรยังไงบ้าง
ครับ
ครับ
แต่ที่เขาบอกว่าเมื่อกี้มัน special มากๆจริงๆคือไอ้ตัวนู้น
ครับ
ไอ้ตัวนู้น
อันนี้หรืออันนี้
นู่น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 
อันนี้
ฮะ
นู่นอ่ะ
ตัวสไลด์เนี่ยฮะ
มันเป็น
สันคอเป็นสันคอหรือจะเลือก
สันคอ
ribeye หรือจะเลือกเอ่อเนื้อส่วนไหล่ส่วนสะโพกเลือกเลือกได้หมดนะครับแล้วแต่ลูกค้าชอบ
ซึ่งมันทำ dry age มาแล้ว
สี่สิบห้าวัน
สี่สิบห้า วัน
ครับ
อ๋อเหรอ
dry age ก็คือการที่เอาเนื้อพวกนี้ท่านผู้ชมสมมติว่าเรา
บ่มเรียกบ่มบ่ม
เอาไปบ่ม
บ่ม
ความจริงก็คือเอาไว้ไว้ในห้องห้องห้องเย็นนั่นแหละ
ให้มันแห้งอะ
เขาเรียกว่ามีตู้เฉพาะควบคุมอุณหภูมิ
นะ ตู้
ตู้อุณหภูมิเลย
คุมอุณหภูมิของเขา
ครับ
สี่สิบห้า วัน มันจะทำให้
เอนไซม์หรือหรือเนื้อหรือมันมันจะละลายเป็นชีส
ใช่
คล้ายๆชีสนะฮะฮะมันจะหอม
อยู่ในนั้น อยู่ในเนื้อ
มันจะหอม
มันจะหอมแตกต่างออกไป
เพราะฉะนั้นพอแล่ออกมานั่นหมายถึงว่าที่เราเห็นแทรกๆอยู่ตามผิวชั้นเนื้อนี่มันจะ
ครับ แทรกๆอยู่เนี่ยเราใช้มันเกรดดีอยู่แล้วแต่มันจะ melt มันจะ melt อ่าแล้วมันก็จะเป็นแบบเหมือนชีสอะครับ
โอ้ย อ๋ออ๋อ
อ่าแล้วพอเวลาย่างหรือเวลาลวกเนี่ยมันจะหอม
อืม อ
อืม
นะคืรับ
ม
ครับนี่ฮะมันก็จะออกมาเป็นลักษณะนี้ที่ผมเขาใส่น้ำให้ผมแล้วนี่นะนี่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 อย่างนี้นะฮะท่านผู้ชมดูสิ
เนื้อจริงๆแล้วเนี่ย
นี่นี่นี่
ไม่ต้องสุกมากเป็นชมพูชมพูเนี่ยก็อร่อยมากๆฮะ
ใช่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  คือจริงๆมันต้องกินอย่างนี้นะแต่ว่าแล้วแต่คนนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ถ้าเกิดชอบยังไงก็บอกเขา
ใช่
นะครับ
พี่เอกเด็กเสิร์ฟร้านพี่ดูหน้าตาดีจังเลยอะ
ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ฮะเจี๊ย
เด็กเสิร์ฟพันล้านฮะ
เจี๊ยเจี๊ยอ้วใหม่เจี๊ยเป้าอ้วใหม่กินเนื้อแต่อ้วหอมมากเลยอ้วอยากเจี๊ย
เด็กเสิร์ฟพันล้าน เออพี่ณวัฒน์ครับที่ร้านหมูก็มีนะฮะเราใช้สันคอหมดสูตรสูตรคล้ายๆกันแต่ใช้สันคอหมูหมด
เออ อ๋อ เออวันหลังไปที่ร้านแต่ที่แน่ๆผมเห็นอย่างหนึ่งนะฮะคุณเอก
ครับ
ผมเห็นความตั้งใจของคุณที่จะเอาสิ่งปกติที่เราอาจจะเห็นธรรมดาให้กลายเป็นสิ่งไม่ธรรมดา
ผมอยากให้กล้องข้างบนจับชามนี้ของผม ชามนี้ทั้งชามซึ่งมีไอ้ความมหาศาลอยู่ในนี้นะฮะมันเป็นความมหาศาลอยู่ท่านผู้ชมเชื่อไหมฮะชามนี้ซึ่งเป็นแบบเขาเรียกว่าสุดยอดใช่ไหมอันนี้คือ
อ่า
ครับ
อันนี้คือแพง
สุดยอด
จัมโบ้จัมโบ้
แพงสุด
ที่สุดแล้วล่ะ
ที่สุดของร้านคือว่ามันมีเนื้อ
ในร้านใช่
dry age มีทุกอย่างครบถ้วนอย่างนี้แบบนี้ราคา
อ่า ราคา
สามร้อยห้าสิบบาท
สามร้อยห้าสิบบาท
บ้าบอ
เฮ้ยถูก
ไม่มีทางทำได้
ครับ
มาก
ผมเองไม่ได้เลย
ไม่มีทางที่เราจะไปทำกินเองได้
เพราะว่า คุณผู้ชมดูอ่ะดูหนูให้ดูเนื้อนะเป็นเป็นแผ่นเนี้ยอ่ะ
อืม
เนี่ยเนี่ยฮะนี่นี่
อืม
อันนี้ไม่ใช่ว่ามาครัวคุณต๋อยแล้วถึงสมิธภัณฑ์ใส่ไม่ใช่นะ
แบบนี้นะแบบนี้นะ
ไม่ใช่ครับ
ครับ
ที่ร้านก็แบบนี้นะ
ที่ร้านแบบนี้
เป็นแบบนี้เป็นแบบนี้ครับ
อ่ารู้เรื่อง
ครับ
เป็นแบบ
คุณดูเอ็น
ครับผม
นี้ครับ
นะโชว์เอ็นคุณผู้ชมนะ
ไม่อ๋อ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 ชอบน้ำจังเลยอ่ะ
คุณทานน้ำ ทานน้ำนะอืมแล้วคุณจะแล้วช่วยบอกผมนิดนึงว่า
ชอบน้ำจังเลย
เนี่ยเอ็นมันอ่อนใหญ่เริ่มเทิ่มเลย
เออ ทานน้ำมันมีความสุขมากเลยฮะ
น้ำมันหอมแล้วมันหวานเลยนะก็ไม่รู้มันหวานมันหวานนุ่มแล้ว
หวานข้อ
แล้วก็มี
ดูดิ
มีตัวเนื้อที่เขาสับละเอียดสับอันนั้นน่ะ
มันเนียนเห็นไหม
สัน
เข้าไปแล้วมันก็เลยเป็นแบบ
สันใน
เม็ดเล็กๆๆๆๆๆเต็มเลยโอ้มันอร่อยมากเลยอะ กล้องกล้องทันไหมกล้องทันไหมเดี๋ยวเอาให้ดูให้ดูเนี่ยนี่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 
ยังไงคุณโก๊ะพูด
คุณมีข้าวป่ะคุณจริงๆในที่ร้านมีข้าวนะ
มีมีข้าวครับมีข้าว
เป็นข้าวเป็นชามๆอย่างเงี้ยนะ
ข้าวข้าวเป็นถ้วยๆข้าวหอม
ถ้วยข้าวเป็นถ้วยเนี่ยนะ
ข้าวหอมมะลิอย่างดีครับ
เออ ผมว่าเนี่ยไปนี่นะไปกันสี่คนนะแล้วสั่งข้าวมากินนะ
สั่งข้าว จบ
โอ้โห
ครับ
คุณผู้ชมขอขอเติมน้ำหน่อยพี่อย่าเล่นดิอย่า
นั่งผมจะไม่
โหน้ำอร่อยอ่ะน้ำอร่อย
เล่นนะ
อืม
มากน้ำอร่อยมากจริง
ถึงบอกว่าต้องไปหาที่ร้านฮะสั่งมาสู้ทานที่ร้านไม่ได้
กินหน่อยกินหน่อย
คุณคุณเชื่อนะฮะคุณดูเอ็นเขาเนี่ยนะที่ผมกินอยู่เนี่ยนะ ดูนะฮะ มันนุ่มแบบนี้
เดี๋ยวผมหาเอ็นก่อน
มันนุ่มแบบนี้เลยอะ แล้วมันอร่อยมากครับ
เราเอ็นไม่ติดเราต้องหา
คุณผู้ชม
เรากินก๋วยเตี๋ยวเนื้อมาก็เยอะแล้วนะครับ
เอ็นก่อน
ได้ฮะ
คุณเอกครับร้านเปิดกี่โมงถึงกี่โมงครับ
ถ้าก๋วยเตี๋ยวนะครับสิบโมงเช้าถึงสามทุ่มแต่ตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าเนี่ยเราก็มีข้าวต้มปลากระพงก็มีอยู่แล้วเสิร์ฟอาหารเช้าแต่ถ้าก๋วยเตี๋ยวในสิบโมงถึงสามทุ่ม
อ๋อ เอาเป็นว่าใครที่ beef lover นะฮะก็คือ
ครับ
สิบโมงเช้าถึงสามทุ่ม
ครับ
คุณผู้ชม
อืม
เมนูนี้ร้านชามโอชาเกาเหลาเนื้อนะฮะจัมโบ้สเปเชียล
อืม
ตอนแรกคิดว่าแอป
อืม
ตอนแรกคิดว่ามันจะอะไรนักหนาก็แค่ก๋วยเตี๋ยวเนื้อพี่จะมามาเล่าอะไรให้มันมโหฬารนู่นนี่นั่น
ใช่ ใช่ เออเออ
ใส่จงใส่ใจเหลือเกินในใจนะในใจคิดอย่างนั้น แต่พอชิมของเขาแล้วของเขาถึงจริงๆคุณผู้ชม
อร่อยยันลูกชิ้นเลย
ร้านนี้ครับชามโอชากับเกาเหลาเนื้อจัมโบ้สเปเชียลรับจำนวนนะครับสิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็ม
ว้าว
พี่เอกมัน
มันได้มันได้
ซื้อกลับบ้านไปอุ่นกินยังไม่อร่อยเท่ากับกินชามนี้เลยนะวันนี้
ยัง
นะฮะ
คือมันกินสดแบบ
ใช่ฮะต้องอย่างนี้
ผมอยากจะพูดกับคุณโกว่าขอบคุณมากครับที่คุณมีลิ้นแบบนี้ ยังไงก็ต้องให้ครับ มันไม่ใช่ ไม่ใช่ธรรมดานะผู้ชม
จริงไม่ธรรมดาเลย
มันเป็นความแตกต่างท่านต้องไปกินเองและที่ผมชอบมากเลยไอ้กรณีที่เขามีกะปิ
กะปิ แบบเวียดนาม
กับ
แต่ไม่นาน
กับกับพริกเนี่ย
พริกบ้านย่าง
พริกบ้านย่างเนี่ยแล้วเอามาจิ้มกินกับเนื้อท่านผู้ชมมันจะอร่อยขนาดไหนอ่ะ
เข้ากันมาก
มันเป็นความแตกต่างจงไปสรรหาความแตกต่างแบบนี้เถอะ
สุดยอด
เราสรรหามาให้ท่านแล้วนี่คือครัวคุณต๋อยผมเชื่อว่าถ้าไปทำเองทำไม่ได้หรอกไม่มีไม่มีทางอ่ะ
ไม่มีทางไม่มี
ครับ
ไม่มีทางจริงท่าน
ทางเลย ไม่มีทาง
และถึงท่านทำเองท่านก็หาเนื้อ dry age อย่างนี้ไม่ได้ท่านไม่ได้สั่งเขาประจำไม่มีเขามาให้ท่านหรอก
ใช่
ครับ
วันนี้ขอขอบคุณคุณเอกรส
ครับผม
คุณชื่อเอกรสนี่ดีมากนะพ่อแม่คุณคงรู้ว่าคุณจะมาทางนี้ แล้วขอขอบคุณขอบคุณร้านชามโอชาขอบคุณท่านผู้ชมที่ตามชมรายการมาโดยตลอด
ครับ โอ้
นี่คือครัวคุณต๋อยครับ
สุดยอด
เจ๋ง
และนี่คือความภาคภูมิใจของพวกเรา ลาไปก่อนจนกระทั่งพบกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ อร่อยแถวนี้เราจะไปกันที่
สะพานควาย
สะพานควายความอร่อยของเขานี่จึงเป็นความอร่อยที่แบบว่าเราทำเองคัดสรรมา
กระทงกระเทียม
น้ำก็ตุ๋นสี่ชั่วโมงอ่ะ
โทษนะฮะ
แถวสะพานควาย
ฮะ
นะครับแถวนั้นไม่มีวัวสักตัวเพราะมันเป็น
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่
บราวนี่อะโวคาโดครับ
อันนี้สวยด้วยรูปจูบหอมด้วยครับ
อันเนี้ยมันนำความมาตรฐานนำหน้าอยู่แล้ว
จะทำงานมันต้องรู้อย่างนี้
เก่งขนาดนี้ทางลูกศิษย์ก็ไม่มีอะไรนอกจากดอกไม้มอบให้อาจารย์
อ๋อ